อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเยียอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ตอนนี้หลายตีหลายแห่งนะครับก็เริ่มมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับเหมือนกับทางเทศบาลตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับเปิ่นก็ได้มีการเปิดกาดนัดเป็นกาดหิมน้ำตีอุโมงค์นะครับกาดนี่เปิ้นจัดกันตีไหนยังได้จัดกันวันไหนในกาดมีอย่างพ่องนะครับเขาจะสนทนาผ่านระบบซูมกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับท่านแรกนายกกิติพัฒน์ธนินกิตินันท์นะครับนายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์และท่านที่สองนะครับปอสุรินทร์พรหมพนัสปลัดเทศบาลตำบลอุโมงค์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
แม่นเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับท่านนายกท่านปลัดได้ยินเสียงเอกครับ
เชิญครับ
ครับสภาพอากาศตี
ได้ยินครับผม
อุโมงค์วันนี้เป็นจะได้พ่องครับเชียงใหม่นี่ฝนตกหนักขนาดเลยครับ
ทางอุโมงค์ช่วงนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนกันครับ
ครับ อากาศดีอยู่เนอะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็อากาศ สลับกันนะครับมี
ครับ
ช่วงเช้าครับ บ่ายมาก็เบาลงครับ
อ๋อครับหันว่าที่เทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับจะมีกาดหิมน้ำครับนายกครับตีไปตีมาของการจัดกาดนี่ครับเขาเริ่มต้นได้จะใดครับนายกครับ
เจ้า
ตำบลอุโมงค์เฮานี่ เรามีพื้นที่ นะครับ สาธารณะที่ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ ฟ้าฝน โปรยปลายมาเป็นช่วงๆนี้ก็ทำให้ต้นไม้ต้นไม้นะครับเขียวสดชื่นนะครับแล้วก็ลำน้ำก็ ไหลเย็นนะครับช่วงนี้นะก็เป็นบรรยากาศที่ กำลังพอดีพอดีกับการที่เราจะได้ ใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรม ต่างๆนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เรื่องของการหิมน้ำ ก็ เป็นเรื่องของการที่อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านนะครับได้ มา พักผ่อนนะครับมาค้ามาขายนะครับแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ครับในรูปแบบของ กาด แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆร่วมด้วยนะครับนี่ก็เป็นแนวทางที่อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านได้ ใช้เวลาในวันหยุดนะครับได้มาพักผ่อนในบรรยากาศของสถานที่ของเทศบาลตำบลอุโมงค์เราครับ
เจ้า
อืมก็จะได้ถึงสองแบบถึงประชาชนในพื้นที่ได้มาพักผ่อนหย่อนใจนักท่องเที่ยวก็ได้มาแอวมาพองมากอย พี่น้องประชาชนก็ติดมีครัวขายก็จะได้เอามาขายตัวอย่างเอี้ยนะครับนายกครับ ครับ
งานจะมีวันพุธวันฮือนี่แล้วนะเจ้าเสาร์สี่เสาร์ห้ากันยายนนี้ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นี้นะเจ้า กาดหิมน้ำนี่อยู่ตัดใดอะเจ้าของเทศบาลตำบลอุโมงค์เจ้า
ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ เลียบมา ติดกับทางขอบน้ำเมืองปิงห่างนะครับบริเวณถ้า
ครับ
ท่านมา จะเคยเห็นพื้นที่หน้าวัดเกาะม่วงนะครับ
ครับ
หน้าวัดเกาะม่วงของตำบลอุโมงค์เราแต่ถ้าเป็นท่านที่ยังไม่เคยมานะครับอาจจะใช้พื้นที่เส้นหนึ่งศูนย์หกนะครับ ถ้ามาจากทาง เชียงใหม่นะครับ ก็ถ้าเส้นในเส้นต้นยางก็ พื้นที่ตำบลอุโมงค์เรานี้จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับเขตอำเภอตาคลีนะครับถ้ามาทางเส้นต้นยางก็ยาวมานะครับจนถึงสามแยกตลาดกลางปะเหวนะครับ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวานะครับถ้ามาจากตลาดปี ก็เข้าไปจนประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงพื้นที่ ที่จัดงานครับ
อืมดูจากภาพแล้วร่มรื่นเขียวดูแบบสบายตาดูงามขนาดเลยนะครับ
เจ้า
บรรยากาศแบบเหมาะแต้ๆเลยอะครับ
ครับ
ครับอันปลัดครับผมว่าในในงานนี่จะมีครัวมีของอะไรอย่างมาขายพ่องครับปอครับ
ครับ ก็อย่างที่ท่านนายกเทศมนตรีได้นำเรียนไปแล้วว่าเรามีกิจกรรม ในสวนสาธารณะหน้าลานน้ำปิงหางเนี่ย
ครับ
เอาให้ชุมชนได้มาออกกิจกรรมใน การค้าการขายมีอาหารพื้นเมืองนะครับ มีของกินที่หลากหลายขนมครกนะครับขนมจีน หรือว่า ไส้อั่ว อย่างเงี้ย ตลอดจนเขาจะมีทั้ง อาหารที่สำหรับคนรุ่นใหม่ กาแฟเบเกอรี่ อันนี้คือของกินที่นักท่องเที่ยว สามารถที่จะมาพักผ่อนและมากินได้ ในงานนั้นยังเรายังมีดนตรีเพื่อผ่อนคลาย ฟังดนตรีบอถ้าปวดเนื้อเมื่อยตัวอะไรก็นวดแผนโบราณก็จะให้บริการได้
อื
อีกทั้งยังมี
ม
กาดต้นไม้ที่คนในชุมชนเนี่ย มานำออกมาวางจำหน่ายด้วยครับ
โอ
ก็อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับ
้
เข้ามา เยี่ยมชมกิจกรรมอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับผม
เจ้า
ครับ
บ่แน่ใจว่าคุณผู้ชมที่พอรายการเฮาอยู่เสียงจะชัดเจนก่อนนะเจ้าเพราะว่าค่อนข้างจะได้ยินเสียงตังตังปุ้นก้องก้องน้อยหนึ่งนะเจ้า
ครับ
อย่างใดช่วยตรวจสอบน้อยหนึ่งกันละกันนะเจ้าว่าเสียงก้องอย่างใดนะเจ้า ถามแถมน้อยหนึ่งเจ้าไปแอลกันนี่แอลได้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเจ้า
ครับงานเรามีวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์จะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือห้าโมงเย็นเมื่อแลงนะครับ
อ
โอ้โห
ืม
เวลาที่พอดีพอเหมาะนะครับ
เจ้า
ครับครับ
ของกินของดีเมืองละปูนนี่ต้องไปกันอยู่แล้วนะเจ้าอย่างที่ท่านอู้ถึงตะกี้นี้นะเจ้าแล้วเรื่องผ้าเรื่องครัวแล้วเจ้ามีอะไรอย่างที่มีของเป็นของเด่นของดีของเจ้าละปูนมาร่วมมาฮอมกันในงานเตื้อนี้ของเจ้า
ก็สินค้าโอท็อปของตำบลอุโมงค์เรามีทั้งข้าวแตนผางปัตตี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นของที่ ผลิตในในชุมชนนะครับส่วนเสื้อผ้า สินค้านี่ก็ จะเอาจากส่วนที่อื่นก็เอามาในสินค้าในลำพูนครับเอามาจำหน่ายก็จะมีบางส่วนครับ
อื ม ครับแต่แบบเปิงใจตรงที่ว่ามีขนมครกขนมเส้นกาแฟ ครับของกินของว่าคือนักขนาด
ไส้อั่วไปละปูนนี่ต้องกินไส้อั่วนะ
แม่นครับถ้าไปอุโมงค์นี่คือต้องไส้อั่วเพราะว่าขึ้นจื่อขนาด
ไส้อั่วละอุโมงค์
ในการนี่ก็มีไส้อั่วเหมือนกันนะครับ
ครับงานงานนี้เราก็มีไส้อั่วของพื้นเมืองอยู่เดียว จากเสร็จจากงานนี้เดี๋ยวท่านนายกเทศมนตรีก็จะได้นำเรียนว่าเรา มีกิจกรรมเรื่องต่อเนื่องกับไส้อั่ว ที่เขาขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนำเรียนท่านนายกได้ บอกรอแล้วครับ
ครับเรียนเชิญนายกเลยครับ
งาน งานกาดริมน้ำครั้งนี้นะครับ เป็นเป็นงานที่ทางเทศบาลตำบลอุโมงค์เราเนี่ย ได้ได้ ต่อยอดในเรื่องของกลุ่มอาชีพต่างๆที่เพิ่นมีฝีไม้ฝีมือนะครับในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องหัตถกรรม เรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเพื่อให้มา ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพราะฉะนั้นทั้งอาหาร ทั้งศิลปะวัฒนธรรมนะครับเรื่องของ คนรุ่นใหม่ที่ ชอบที่จะมา ดื่มกาแฟนั่งชมวิวทิวทัศน์นะครับริมน้ำ ก็จะได้บรรยากาศเรื่องพวกนี้ไปเต็มๆนะครับ ส่วนเรื่องของของกินพื้นเมืองล้านนาซึ่งทางเทศบาลตำบลอุโมงค์เรานั้น ก็จะมีเรื่องของการ จัดกิจกรรมนะครับจากนี้ไปนี่จะมีสองสามกิจกรรมต่อเนื่องบอกว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
เพลงล้านนาการแปลงโคมซึ่งทีนี้เราได้เป็นเครือข่าย ร่วมกับวัดพระธาตุแห่งศรีบุญไทยนะครับ
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องจากนั้นไปอย่างน้อยก็จะเป็นช่วงปลายปี จะเป็นการได้นำเอา กิจกรรม งานสืบสานวัฒนธรรมปีงานไส้วัว ตำบลอุโมงค์เฮาเนี่ย ได้กลับมาจัดกิจกรรมอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา ห่างหายไปสองปีนะครับด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นการ งานนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกึ่งๆลองไฟนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะนำสู่นะครับกิจกรรมหลายๆอย่างที่ต่อเนื่องกันไปในช่วงนี้นะครับ ก็ไส้อั่วก็จะยังคงเป็น หลักนะครับที่จะ เชิดชูเชิดหน้าชูตานะครับของตำบลอุโมงค์เฮานะครับ เชิญชวนล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับอาจจะมีโอกาสได้ มาเชิญชวนผ่านทาง สถานีครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ เชิญชวนพี่น้อง ทั้งประเทศนะครับได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ แต่พูดถึงไส้อั่วนี่เขายังไม่ได้กำหนดวันกำหนดเดือนเตือมันก็ครับ แต่ว่ามีขึ้นแน่นอนเหมือนกันครับนายกครับ
วันนี้เราได้ประชุมกันไปครั้งหนึ่งนะครับได้ได้ทางได้กรอบเวลาได้ช่วงเวลาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับก็หลังจากนี้นะครับเราก็จะได้เริ่ม
ครับ
การประชาสัมพันธ์นะครับบอกช่วงเวลาแล้วก็บอกกิจกรรมในงาน นะให้มีความชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เป็นช่วงตั้งแต่สัปดาห์หน้านี้เป็นต้นไปประมาณช่วงต้นเดือนตุลานะครับเราจะเริ่ม
อื ม
ประชาสัมพันธ์งานไส้อั่วนะครับ
ครับ
ครั้งที่สิบแปดนะครับครั้งที่สิบแปดครับ
โอ้เตือตีสิบแปดแล้วเนาะ ไส้อั่วนี่แต่ของอุโมงค์นี่คือแบบขึ้นจื่อ
แม่นเจ้า
ไส้อั่วข้าวนึ่งน้ำพริกหนุ่มนี่
อื้อฮือ
กูกัน
เหมาะโทะนะเจ้า
<laughs> ครับ
แล้วก็ตะกี้ยังหันว่าเปิ้นมีกาดต้นไม้แต่เนาะงามงามนะเจ้าต้นไม้หลายอย่างแคคตัสกระบองเพชรเนาะ
ครับ เพราะบัดเดี๋ยวนี้ทุกคนก็จะแบบไม้มงคล
ไม้มงคล
เอ่อ
ต้นไม้ฟอกอากาศ
ครับครับสารพัดก็ก็จะมีเอามามาขายที่นี่ขายตีอยากได้ไม้มงคลก็แวะมาซื้อได้เลยนะครับ ครับแต่พูดถึงกาดหิมน้ำนี่เขาเคยจัดมาหรือยังครับหรือว่าเตอนี่เป็นเป็นเตอแรกจะได้ก็ครับ
กาดฮิมน้ำเนี่ย ถ้าเป็นรูปแบบงานเนี่ยจริงๆเรา เราจัดเพื่อให้สอดคล้องกับโครงการที่เรามุ่งส่งเสริม กลุ่มอาชีพ ในเขตตำบลอุโมงค์เราซึ่งมีหลากหลายนะครับ
ครับ
เพื่อนก็ ถามเสมอว่า อบรมแปลงนั่นแปลงนี่มาตลอดปีเนาะแล้วเราจะไปขายที่ไหนก็ดีเนาะ
อ๋อ
ชื่อเสียงก็ มีนะครับความอร่อยของมาตรฐานนะครับ
ครับ
คนศึกษาดูงานก็มาตลอดเนาะ แล้วก็เนี่ยใดจะยื้ออัน มีการจำหน่ายได้ทั้งปีนะครับ เราก็เลย ได้มีการฝึกอบรมนะครับกลุ่มอาชีพ ต่อยอดเพื่อทางกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มเนี่ยได้มี ช่องทางในการ จำหน่ายนะครับในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์นะครับ เราก็มีการฝึกอบรมนะเพื่อทางกลุ่มอาชีพต่างๆด้วยนะครับ
อื
เพื่อให้มีช่องทางในการจำหน่ายส่วนในพื้นที่เราเอง
ม
เราก็จัดพื้นที่หลายๆจุดนะครับเพื่อที่จะรองรับเรื่องของกิจกรรมเหล่านี้กลุ่มอาชีพต่างๆครับเพื่อให้เกิดรายได้
ครับ อืม
เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ภาวะ เศรษฐกิจถดถอยไปพอสมควรหลังจากที่เราเจอสภาพของโควิดนะครับ
เจ้า
นี่ก็เป็น
อ๋อ
นโยบายของทางเทศบาลตำบลอุโมงค์เราครับ
ก็ ต่อ เจ้าตอนนี้กิจกรรมอะไรอย่างต่างๆก็เริ่มที่จะมีกันแล้วนะเจ้ารวมถึงที่อุโมงค์ตัวกับงานกาดฮิมน้ำที่อุโมงค์วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็หลังจากนั้นยังมีงานดีๆต่อเนื่องกันไปอย่างที่ท่านได้บอกให้เขาได้ฮู้กันเตรียมกัวล่วงหน้าที่จะไปแอวกันที่จังหวัดลำพูนแล้วนะเจ้าในช่วงนี้เจ้าอยากจะให้ท่านได้เชิญชวนเนาะคนที่สนใจไปแอวกาดฮิมน้ำก่อนก่อนเสาร์อาทิตย์นี้เจ้า
เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเป็นวันพักผ่อนนะครับของ
ครับ
ทุกๆครอบครัวนะครับ ที่ผ่านมาก็ กิจกรรมหลายๆอย่างก็เริ่มฟื้นตัวกลับมานะครับจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง อุโมงค์เฮานะครับ ก็ได้นำเอากิจกรรมเหล่านี้นะครับ ขึ้นมาเพื่อให้เกิดบรรยากาศของการ ท่องเที่ยวนะครับ ควบคู่ไปกับวัฒนธรรมประเพณีของตำบลอุโมงค์เฮานะครับเชื่อมโยงกันนะครับ ก็จึงอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับทั้งต่างจังหวัด ที่ ยังบ่มีโปรแกรมนะครับที่จะไปพักผ่อนไปแอวที่ไหน นะครับก็เสาร์อาทิตย์นี้นะครับเชิญชวนมาที่ ตำบลอุโมงค์กาดริมน้ำนะครับซึ่งก็ หาไม่ยากครับสถานที่นะครับ
ครับ
ซึ่งท่านจะมาจากทางลำพูนก็ มาเส้นหนึ่งศูนย์หกนะครับจะห้องเส้นหนึ่งศูนย์หกเส้นต้นขี้เหล็กเส้นต้นยางเนี่ยเอาห้องเส้นหนึ่งศูนย์หกนะครับ
ครับ
ถ้ามาจากลำพูนเอาผ่านเหมืองง่าเข้ามาเส้นหนึ่งศูนย์หกก็ มาเจอ ตลาดกลางนะครับอตกสามแยกที่เราจะเลี้ยวไปหนองเชียงคืนนะครับ
ครับ
สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ จัดงานได้อย่างง่ายดายนะครับก็เป็นพื้นที่เดียวนะครับครับที่เราเคยจัดงาน วัฒนธรรมพื้นหาไส้อั่ว
อื
อุโมงค์ทุกปีนะครับเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ
ม
เจ้า
ครับครับ
จะถ้าคิดถึงงานไส้อั่วก็อาจจะคิดถึงพื้นที่นี้พื้นที่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
เจ้า เจ้า
ครับเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้าถึงแมลงเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้นะเจ้ากับกาดหิมน้ำที่อุโมงค์นะเจ้าครัวกิน ครัวซื้อนะเจ้าแล้วก็
มีโฟกซอง
โอ้โห
คือฟังตัวซื้อแล้วมานั่งแค่แล้วก็มากินได้ฟังโฟกซองไปได้ตัว
บรรยากาศ เจ้า
บรรยากาศร่มรื่นแล้วหันว่ามีเรื่องนวดพอนวดอะอย่างเซ็ตแวะดูไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศปิกบานได้แฮม
ซื้อปิ๊กบาน ซื้อของดีๆสินค้าผลิตภัณฑ์เด่นของเจ้าละปูนปิ๊กบ้านกันตัวนะเจ้า
ครับแล้วก็เกียมแอลงานไส้อั่วอันนี้ตึงพลาดมาได้แต่แต่ สำหรับตีอันอุโมงค์นะครับแฮมน้อยหนึ่งครับอันนายกครับปลัดครับเห็นว่าเราไปนี่ของเทศบาลตำบลอุโมงค์เขาได้รับรางวัลมันก็ครับรางวัลระดับประเทศเลยมันก็อาหารรางวัลอะอย่างบ่ฮู้ครับนายกครับ
ที่ผ่านมาใกล้ใกล้ๆเนี่ยนะครับก็เป็นรางวัลการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ครับระดับประเทศนะครับ
อืม ไปรับรางวัลที่ไหนมาก็ครับนายกครับ
ไปรับที่ เป็นเมืองทองธานีนะครับ
ครับ
แล้วก็มี คือช่วงนี้ได้ได้รางวัล ของวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ระดับประเทศนะครับก็ กำลังจะได้ไป รับในวันที่ประมาณวันที่สามตุลาคมนี้ครั้งหนึ่งครับ
อื
ก็
ม
มีหลายรางวัลประจำ
ครับ
รับทรัพย์ตนๆครับช่วงนี้จะมีหลายรางวัลที่เราได้รับนะครับก็ เป็นความภูมิใจนะครับของเทศบาลตำบลอุโมงค์เรานะครับ
โอ้สุดยอดแต่แต่อันก็แสดงความดีใจตัวนะครับสำหรับผลงานต่างๆของอันต่างเทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายกกิติพัฒน์ธนินพิตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลอุโมงค์นะครับและก็ปลัดสุรินทร์พรหมพนัสปลัดเทศบาลตำบลอุโมงค์ครับก็อันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสตีเป็นการจัดงานไส้อัวอาจจะเจอทั้งสองท่านมาตีห้องแสดงของเฮากำนะครับ
ยินดีครับ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณครับ
ครับก็ น่าภูมิใจเนาะอู้ถึงรางวัลน่ะเพิ่นได้รับหลายรางวัลขนาดเลยนะครับคุณผู้ชมตีพอกอยเฮาตางเพจของ NBT North นะครับทักทายอูจ๋ามาได้อันคุณวีรพาดาเพิ่นบอกว่าวันนี้ผมจะไปรับวัคซีนเข็มสามแล้วคุณนรมนครับ
เจ้า
ก็ถือว่าอุ้ยเป็นแบบ แบบอย่างที่ดีนะในการพอเขาได้รับวัคซีนไปสักระยะหนึ่งแล้วก็ต้องไปไปเพิ่มอันคือมันครบโดสเนี่ยนะครับของคุณวีรพัฒน์ก็บอกว่าจะไปฮับเข็มสามนะครับคุณรัชนีกรนะครับฝนตกแหมแล้วนะครับเหมือนกันเลยโกดัง หลังบ้านไม้นะครับแล้วก็มี อ๋อโกดังหลังบ้านไม้หิวหิวเลยครับหิวข้าว
<laughs> อู้ถึงไส้อั่ว
อู้ถึงกับข้าวนี่เขาก็หิวแต่แต่เลยอ่ะ
เจ้า
นี่เป็นช่องทางเนาะที่ได้เอามา อู้จาแล้วก็ทักทายกันในช่วงเวลานี้นะครับกับรายการเช้านี้ที่ภาคเหนืออันอย่างอีเดี๋ยวเรากดสอบสภาพอากาศกันเนาะ ว่าศุกร์เสาร์ติดนี่ฝนจะนักน้อยหมดไรเพราะหลายคนว่าโอ้แล้วยังไดนี่วันติด อันฟุตบอลคิงคาบะเปิ้นรอบชิงกันนะฝนจะตกกออย่างเงี้ย
โอ้โฮ
ต้องเตรียมเสื้อกันฝนต้องเตรียมจ้องอะไรอย่างกันก็เดี๋ยวย่างกันกันเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามพยากรณ์อากาศกันเลยนะครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ